Hi there, fellow adventurers of knowledge and language lovers. Welcome back to my channel, where we delve into an exciting journey of English language and the wonders of science and technology. Let me introduce you to basic sentences that you can incorporate into your everyday activities. สวัสดีเพื่อนๆ หลายคนบ่นว่าทำไมคลิปต่างๆของเราถึงมีแต่ภาษาอังกฤษยากๆ เราอยากให้เพื่อนๆคุ้นเคยกับการใช้งานจริงให้ได้มากที่สุดนะ พวกเราตั้งใจฝึกภาษาอังกฤษกันมา ก็เพื่อให้ใช้สื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพใช่ไหม เราสอบ TOEIC ได้ 750 คะแนน ตั้งแต่ตอนป.4 ทั้งๆที่เราเองก็ไม่เคยเรียนเมืองนอก ไม่ได้เรียนอินเตอร์ ก็เหมือนพวกเราทุกคนเนี่ยแหละ พูดได้เลยว่าการอยู่เมืองไทย และพยายามฝึกภาษาจากการดูหนังฟังเพลง และฝึกพูดตามจากคลิปวิดีโอต่างๆของเรา ฮ่าฮ่าอันหลังนี้สำคัญมาก เพื่อนๆจะเก่งอังกฤษได้จริงๆ โดยที่ไม่ต้องไปเรียนเมืองนอกเลย So if you're ready to expand your linguistic horizons, let's get started and navigate the remarkable realm of learning English together. ขอขอบคุณ Red Maple กับการปรับแก้ไขภาษาอังกฤษ พร้อมกับคำแปลไทยแบบเข้าใจง่ายๆให้ด้วยนะคะ และนี่คือประโยคพื้นฐานง่ายๆ ที่จะช่วยให้ทุกคนพูดสื่อสารได้จริง พร้อมแล้วไปลุยกันเลย My favorite color is blue. สีที่ฉันชอบที่สุดก็คือสีน้ำเงิน My favorite color is blue. สีที่ฉันชอบที่สุดก็คือสีน้ำเงิน What time is it? ตอนนี้กี่โมงแล้วเหรอ What time is it? ตอนนี้กี่โมงแล้วเหรอ That woman is wearing a red dress. ผู้หญิงคนนั้นใส่ชุดสีแดง That woman is wearing a red dress. ผู้หญิงคนนั้นใส่ชุดสีแดง He has a headache. เขาปวดหัว He has a headache. เขาปวดหัว Let's go for a walk. พวกเราไปเดินเล่นกันเถอะ Let's go for a walk. พวกเราไปเดินเล่นกันเถอะ Do you want some water? คุณอยากดื่มน้ำไหม Do you want some water? คุณอยากดื่มน้ำไหม I like reading books. ฉันชอบอ่านหนังสือ I like reading books. ฉันชอบอ่านหนังสือ This is my lovely house. นี่คือบ้านที่น่ารักของฉัน This is my lovely house. นี่คือบ้านที่น่ารักของฉัน It's raining outside. ข้างนอกฝนกำลังตกเลย It's raining outside. ข้างนอกฝนกำลังตกเลย His birthday is in June. เขาเกิดในเดือนมิถุนายน His birthday is in June. เขาเกิดในเดือนมิถุนายน I'm a diligent student. ฉันเป็นนักเรียนที่ขยัน I'm a diligent student. ฉันเป็นนักเรียนที่ขยัน The movie starts at 7 p.m. หนังจะฉายตอน1 ทุ่มนะ The movie starts at 7 p.m. หนังจะฉายตอน1 ทุ่มนะ Can I borrow your pen? ฉันขอยืมปากกาของคุณหน่อยได้ไหม Can I borrow your pen? ฉันขอยืมปากกาของคุณหน่อยได้ไหม Mom is cooking dinner. คุณแม่กำลังทำอาหารเย็น Mom is cooking dinner. คุณแม่กำลังทำอาหารเย็น We're going on a vacation. พวกเรากำลังจะไปเที่ยวแล้ว We're going on a vacation. พวกเรากำลังจะไปเที่ยวแล้ว The dog is barking. สุนัขตัวนั้นกำลังเห่าอยู่เลย The dog is barking. สุนัขตัวนั้นกำลังเห่าอยู่เลย They have a big family. พวกเขามีครอบครัวใหญ่ They have a big family. พวกเขามีครอบครัวใหญ่ I don't like hot and spicy food. ฉันไม่ชอบอาหารเผ็ดร้อน I don't like hot and spicy food. ฉันไม่ชอบอาหารเผ็ดร้อน Let's meet at Icon Siam tomorrow. พวกเราไปเจอกันที่ไอคอนสยามพรุ่งนี้นะ Let's meet at Icon Siam tomorrow. พวกเราไปเจอกันที่ไอคอนสยามพรุ่งนี้นะ They are watching TV. พวกเขากำลังดูทีวี They are watching TV. พวกเขากำลังดูทีวี This is it for our first episode. As a new generation, it is essential for us to develop proficiency in English to effectively communicate and comprehend the world around us. ขอให้เพื่อนๆฟังทบทวนให้ได้มากที่สุด ฝึกพูดตามถ้าทำได้ และนึกถึงความหมายเวลาที่พูด สุดท้ายก็จะใช้พูดสื่อสารได้จริง กด subscribe และรอประโยคใหม่ๆ ใน EP ถัดไปได้เลยนะคะ Looking forward to seeing everyone again in the next video. Take care, guys. Bye.